หอมทอง ช่วยขุดรู ขุดเข้า ไม่ใช่ให้กบนะลูกให้ขุด เพชรสร้าง เพชรสร้าง เพชรสร้างมองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะ นะ น้องเขาตาบอดนะคะ จ้า อะไรลูก ไหนหนูมาทำอะไรคะ ว่าไง ว่าไงลูก นู่นชินจังเห็นชินจังไหมนู่นชินจังอยู่ข้างบน นี่หงทอง เพชร เพชรซัง น้องตาบอดค่ะเช้าเช้าต้องพาออกเดินแล้วเฝ้าตลอด ฝนตก พายุลงดินทรุด แตงรื้อทิ้งทั้งหมดเลยเหลือแต่ดันถั่วขึ้นมาได้ อ้าวหมูหยอง หมูหยองมีหน้าที่ทำอะไรคะ ฮะ หน้าที่ทำอะไร ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้แม่เหรอ นั่งอยู่นี่นะนั่งเฝ้านะเฝ้าดีๆ ค่ะ ถั่วดันขึ้นมาได้ เนี่ยกำลังออกลูก ล้มระเนระนาดเลยลงดินหมด เราไม่รู้ว่าที่ดินที่นี่อ่ะ มันเป็นดินที่ทรุดตัวลง ลึก ขนาดนี้ เนี่ยเซาะ2 วันเต็มๆช่วยกันดันขึ้น เนี่ย ดินมันสไลด์ ดีนะถั่วยังพอดันขึ้นมาได้เนี่ยค่ะไม่เป็นสวนแล้วตอนเนี้ยรก ออกลูก ถั่ว น้ำมาแป๊บเดียวแต่มาแรงมาก ผักเนี่ยที่มันเป็นผักกวางตุ้งเนี่ยล้มระเนระนาดเลยก็คือไปกับน้ำเลยเนี่ยค่ะพวกข้าวโพดเนี่ย ล้มอันนี้โตแล้ว อันนี้ก็กำลังออกลูก มะเขือกำลังออกลูก เนี่ยล้มหมด เนี่ยน้ำลงตรงเนี้ย มาเป็นทางยาว จากมุมนู้นเลย เป็นที่รับน้ำเต็มๆเลยอ่ะ อันนี้ทำขึ้นมาใหม่นะคะ ทำขึ้นมาใหม่ เมื่อวานทั้งวัน เนี่ยถั่วกำลังออกลูกดูดกมาก เสียหายหมด คือเดินไม่ได้เลยอะค่ะ เพราะว่า พอล้มลงไปแล้วเราดันขึ้นมามันก็ไม่ได้รูปเหมือนเดิมแล้ว เอาหมูหยองลงมาทำไมลูก เดี๋ยวแดงกัด ส่วนบวบ อีกซุ้มหนึ่งคือล้มลงไปเลย เอาขึ้นไม่ได้ อันนี้เนี่ยเป็นทางน้ำที่มันเซาะ ดินมันทรุดตัวไวมาก เนี่ย ล้มหมด อันนี้คือล้มเลย ล้มเอาคืนไม่ได้เลย ต้องโละออก มองคือไม่สามารถเข้าไปได้เลยตอนนี้เพราะว่า รกไปหมด ถั่วออกฝัก เมื่อเช้าเก็บไปประมาณ3 กิโล เนี่ยค่ะ ดูออกลูกดกมากๆ เก็บถั่วไม่หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บใหม่เนี่ยผักชีเนี่ยผักชีนี่คือล้มแล้วน้ำมันไหลหลาก เน่า เนี่ย ถั่วเก็บไม่หมด เนี่ยค่ะแตง ดูมันก็ยังพยายามออกให้เรา รกอย่างเห็นได้ชัดเลย ล้ม <laughs> ลงกับพื้นแล้วรกอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ถั่วฝักยาวขึ้น เนี่ยเดินไม่ได้แล้ว สลัดยังเหลืออยู่แค่แปลงเดียวหมดแล้ว เพราะว่ามันล้มหมด เดี๋ยวจะทำแบบใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะทำใส่ตะกร้าแบบเนี้ย เนี่ย ทำแบบใหม่รองรับเวลาฝนมาแรงๆ หงทองโหนดแมวสบายใจกัน แค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่วิมาถ่ายให้ดูใหม่